คือมันรวมกันอยู่ในหม้อเดียวแล้ว
ครับ
ก็กลายเป็นอันนี้ไอ้หม้อไอ้พอดอของอาจารย์พจน์ไป
อ่า
เพราะว่าผมทำให้มันเป็นวุ้นเลยเอาก็
อันนี้ต้องขอบคุณทางนักวิชาการที่ทำสัก15 พด
พอดอขึ้นมาครับ
จากหน่วยงานของราชการเนาะ
ส่วนงานทางราชการ
ครับ
อันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณของกรมพัฒนาที่ดิน
ครับ อาจารย์ครับผมแปลกใจเหลือเกินปลูกมันยังไงได้ต้นมะละกอ โอ้
<laughs>
ข้างหลังเนี่ยครับขออนุญาตนะครับ
เออ เออ
ปลูกมันยังไงได้ต้นมะละกอ
เอออ่ะมา
มันปีหนึ่งนะครับ
ปีเดียวเอา
โอ้เอา
เอา
ต้นนะครับในต้นนะครับ
ต้นนะครับอันนี้ไม่ได้ทิ้งนะครับอันนี้จะเอาไปปลูก
อันนี้ไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขา
พ่อพันธุ์ไม่พันธุ์ครับ
นะครับอันนี้
ไม่มีคนถามเกษตรกล้วยๆมาก็เยอะมีคนถามอาจารย์มาก็เยอะ
ครับ ครับ
วันที่เราอยู่แปลงกันนะ
ครับ
พันธุ์อะไร
พันธุ์อะไร
ไออาจารย์ก็ตอบเขาว่าลุ่งลำเพลิน
รุ่งรำเพลิน
ตอนนี้เขาก็ถามว่าพันธุ์ใหม่นี่โอ้บอแมน
ใช่ ครับ
ที่ว่าลุ่งลำเพลินหมายความว่าเวลาลำเพลินมันขึ้นเนี่ยจักเจ๊กจักไทยจักล่ามันเปลี่ยนน้ำกันในเมิด ก็คือว่าต้นนี้มันพันธุ์อะไรเนี่ย
อ๋อ
อันนี้เป็นห้วยบง
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นเกษตรศาสตร์
ครับ
อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย
อ่า
อันนี้ก็น่าจะเป็นสายเดี่ยวหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่อันนี้เป็นไอ้แขกดำ
ครับ
อาจารย์ปลูกให้เจ้าของแปลงเจ้าของแปลงเขาเนาะคนที่เขาปลูกเนี่ย
ครับ
เขาไปซื้อพันธุ์มา
รวมมิตร
มันเป็นรวมมิตร
ครับ
มีทั้ง
แปลง มัน
ไอ้ละนั้นระยองเก้ามีเขียวปลดหนี้มีเกษตรศาสตร์มีห้วยบงมีระยองเกตสอง
11
น่าจะรวมเป็นเสร็จแล้วน่าจะ7-8 สายพันธุ์ในแปลงนั้น
ครับ
แต่ทุกสายพันธุ์ทำได้เหมือนกันหมดนะ
ครับ
นี่ไปได้ไอ้ที่มันยกมา20เง่าเนี่ยคนละสายพันธุ์นะ
เอางั้นอาจารย์ พี่น้องเกษตรกรทางบ้าน จะปลูกพันธุ์อะไรก็ได้ใช่ไหม
ถูกครับ
อ๋อ
แต่มันมีเทคนิคอยู่เดี๋ยวตอนนั้นค่อยว่าคิดกันได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นมันฟ้าประทานที่อาจารย์เคยย้ำเสมอว่ามีคนอยากจะปลูกเยอะเยอะ
ครับ
มันฟ้าประทานเนี่ยปลูกมันไม่ได้เง่าละ10-20 โลเลย
ครับ
มันมาแบบ20 30 40 50 60 โล
แต่อาจารย์บอกเคยว่าต้องมีคอมเมนต์
มีคอมเมนต์ว่า
ว่าจะปลูกมันฟ้าประทานท่านต้อง
ต้อง ทำดินทำพระแม่ธรณีให้หายป่วยก่อน
อ๋ออยู่ๆจะปลูกเพื่อจะเอาผลผลิตอย่างนี้อย่างนี้
เจ๊ง
เจ๋ง เอาแล้วสมมติท่านพี่น้องเกษตรกรที่เอาฟันฟ้าประทานไปแล้วเนี่ย
<laughs> เกษตรกร ปลูกทำพันธุ์ไว้
อ๋อปลูกทำพันธุ์ไว้วันนี้เอาไปกล่องหนึ่งจากเกษตรกล้วยๆ100 ต้น
ก็เอาไปทำพันธุ์ไว้
ทำพันธุ์
แล้วก็ปรับปรุงบำรุงดินให้ค่า pH มันอยู่ที่ประมาณ 6.5 ถึงประมาณ 7.5 ปุ๋ยอินทรีย์ใส่เข้าไป
ครับ ครับ
ให้เดินในดินเนี่ยให้เหมือนเดินในฟูก
ก็คือดินนุ่ม
ต้องนุ่ม
ครับ
หลังจากนั้นถ้าทำแบบนี้ได้สัก 2-3 ปีเอาฟ้าประทานที่ซื้อจากเกษตรกล้วยๆไปลุยเลยครับ
ครับ ที่มีมันหนึ่งกล่องก็ขยายมาเป็นหนึ่งงาน
1 งานเป็น1 ไร่
มี1ไร่แล้วก็
ลุยเลยครับ
อ๋อ
แล้วผมจะให้เทคนิคว่าคุณจะทำมันเง่าละ 30-40 กิโลต่อเง่าในแบบไหน
ครับแล้ว ถามเลยงั้นพ่อแม่พี่น้องก็คงอยากจะรู้ละแล้วทำยังไงอาจารย์ปรับปรุงพระแม่ธรณีให้ดีขึ้น ใน 2-3 ปีให้มันดีขึ้นอย่างไง
หนึ่ง ในเนื้ออินทรีย์วัตถุหรือเนื้อปุ๋ยหรือเนื้อแร่ที่เราไปซื้อมา
อยากรู้แล้ว ครับ ครับ
ให้มันมียิปซัมและลีโอนาได ก็คือฮิวมัส
อ๋อ
ฮิวมัสนี่อาจารย์ไปเอามาเนี่ย1,400 ล้านปี
โหยิปซัมก็พอเคยได้ยินเนาะแต่ไม่ใช่ยิปซัมที่ไปทำฝาผนังนี่ไม่ใช่นะ
มันอยู่ในตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกัน
แต่ว่าตระกูลที่อาจารย์เอามาทำปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันเป็นตระกูลที่เป็นฝุ่นลอย
ครับ แล้วลีโอนาไดเนี่ยก็อาจจะแปลก
หรือว่าฮิวมัสเนี่ย
ฮิวมัส
คือพวกนี้มันเป็นเวลาภูเขาไฟระเบิด
อ่า
ทั้งไดโนเสาร์ทั้งเต่า
อ่า
วันนั้นผมให้เกษตรกล้วยๆถ่ายรูปเนี่ยเต่าเป็นยังเป็นตัวเลยอยู่ในหินอ่ะ
อ๋อคือฟอสซิลซากฟอสซิล
นั่นแหละหอยก็ยังเป็นหอยเลยแต่ว่ามันอยู่ในรูปของฟอสซิล
ครับ
คือพวกนี้มันจะเป็นแคลเซียมแมกนีเซียม
อืม ครับ
ที่มันทำให้โครงสร้างของพืชเนี่ยมันขยายมันยังไง
แล้วท่านพี่น้องเกษตรกรจะไปหาที่ไหนอาจารย์
โอ้ปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์เนี่ยโทรสั่งเกษตรกล้วยๆได้เลยครับ
อ๋อ
เบอร์โทร
<laughs> บอกก่อนเนาะ 0634528941 เดี๋ยวรายละเอียดค่อยถามกัน
ถ้าติดขัดเรื่องอะไรก็โทรหาอาจารย์คือ
ครับ ครับ
0839382074 ก็ปรึกษาเบื้องต้นก็ทางเกษตรกล้วยๆก็รับคำปรึกษาให้อาจารย์อยู่แล้ว
ครับ
อาจารย์ก็ปรึกษาเรื่องนั้นผิดพลาดอะไรมาก็โทรคุยหาอาจารย์ได้เลยเรื่องการแก้ไขเทคนิคจะทำแบบนั้นแบบนี้ก็ปรึกษาอาจารย์ได้เลย
ครับ เราก็สิ่งแรกก็คืออาจารย์อยากจะบอกให้พี่น้องเกษตรกรว่าปรับปรุงดินให้ดีและดีขึ้น
ครับ ครับ
ก็โดยใช้เวลาระยะเวลาใช่ไหมอาจารย์
คือถ้าทำมันอยู่เง่าละ10 กว่าโลถึง20 โลเนี่ยปลูกพันธุ์ไหนไปก่อน
อ่า
คือผมต้องการให้ลดต้นทุนไปก่อน
อ่า
แต่ถ้าจะลุยมันพระประธานอย่าลืมว่ามันพระประธานมันมีต้นพันธุ์ราคาแพง
ครับ
ผมก็ถึงบอกว่าให้ซื้อแค่กล่อง2 กล่อง100 200 300อะไรไปเพาะพันธุ์เอาเอง
ครับ
คืออย่าเหมือนที่ผมส่งไปเขมร
ครับ
ผมส่งไปลาวเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมผมส่งไปหลายๆที่อย่างเงี้ย
ครับ
มันค่อนข้างจะราคาแพง
ครับ
คือเกษตรกรไปทำปีแรกปุ๊บเนี่ยเกิด จะไปทำเอาแบบเง่าละ20-30 โลเลยเนี่ย
อ๋อ
ผมว่ามันราคาตึงนะ
ปลูกปุ๊บก็เหมือนเอามันพระประธานไปปลูกปุ๊บก็ดูแลเหมือนปลูกมันทั่วๆไป
ครับแล้วจะบอกว่าจะเอาเง่าเท่านี้
อืมมันก็ยาก
ผมก็บอกว่าอมพระสมเด็จมาทั้งวัดระฆังเลยจ้างผมก็ไม่เชื่อ
อ๋อ
ผมปลูกเองผมยังไม่เชื่อตัวผมเองเลย
อืม งั้นก็ต้องมีขั้นตอนเราใจเย็นๆนะครับ
<laughs> มันมีขั้นตอนครับ สำคัญเลยนะตัวน้ำหมักเนี่ย
ครับ
ยิ่งฉีดบางคนยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอาจารย์เลยนะ
ครับ
ฉีดแต่น้ำหมักอย่างเดียวเนี่ยโอ้โหยิ่งกว่าใส่ปุ๋ยมาเป็นร้อยๆปีเลยนะ
งั้นทั้งสองส่วนทั้งปุ๋ยอินทรีย์ที่บำรุงทางดินที่หว่านทางดิน
ครับ ครับ ครับ
แล้วน้ำหมักเนี่ย ถ้าไม่มีตัวใดตัวหนึ่งได้ไหมอาจารย์
ได้เพราะบางทีเรายังไม่จบกัน คือบางทีมันอยู่ไกล
อ่า ครับ
อาจารย์น้ำหมักมันสะดวกเราก็ใส่น้ำหมักไปก่อนเพราะว่าตุ่มนี้มันจะมีทุกตัวที่อาจารย์เคยเล่าเนี่ย
อ่า ครับ
มันพืชมันกินไปส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งมันก็ตกลงดิน
ครับ
มันก็ทำให้ดินมีความนุ่มความนุ่มความชุ่มชื้น
เพราะว่ามีแร่ธาตุจุลินทรีย์ไงอ๋อ
ครับคือมันมีแปลงมันแปลงหนึ่งของคุณสมบูรณ์ถ้าจำไม่ผิดเนาะที่อยู่ลพบุรี
อ๋อ
เอาน้ำ
คุณพี่สมบูรณ์ที่ลพบุรีครับ
ท่านเอาน้ำหมักไปฉีด
ครับ
เชื่อไหมว่าไปดายหญ้ากับลูกน้องเนี่ย
ครับ
ปกติคนอายุขนาด50-60เนี่ยเขาจะปวดขาแล้ว
ครับ ครับ
แต่บังเอิญปีนี้ดินเขานุ่ม
ครับ
ลูกน้องตกหน้ากับตกหน้าด้วยกัน
ครับ
ลูกน้องไม่เลิกก็ไม่เลิกมันเพลิน
อืม ลุย
ครับ อาจารย์เพิ่งเข้าไปหาเขาเมื่อกี่วันวะ 2-3 วันที่แล้ว
ครับ
เขาบอกว่าโอ้โหยิ่งดายหญ้ายิ่งเพลินที่จริงเขาก็ไม่ได้ดายหญ้าอะไรมากนะเขาก็เก็บไปกับลูกน้องเขานะ
อืม
ตอนนี้มันเขาเดี๋ยวผมจะให้เกษตรกล้วยๆเนี่ยเข้าไปถ่ายทำวิดีโออยู่
ประมาณ5 เดือนที่ผ่านมา
ครับถูกมันเขา5 เดือนเนี่ยบอกคำเดียวว่า
ครับ
โอ้โหตอนนี้ไม่มีใครแซงเขาขาดหรอกคือถ้าทำมันทุกอย่างแล้วทำให้ดีกว่าอาจารย์พจน์นะ
ครับ
นั่นน่ะคือลูกศิษย์อาจารย์ที่ถูกต้อง
โอ้นั้นเดี๋ยวเกษตรกล้วยต้องไปเยี่ยมคุณพี่สมบูรณ์และก็เฮียด้วยนะครับเดี๋ยว
อ่า อ่า
จากที่วันที่เอาน้ำหมักไปให้แล้ววันนี้จะไปติดตาม
ให้ ครับ
เร็วๆนี้แล้วกัน
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าทำได้น้อยกว่าอาจารย์หรือทำสวยน้อยกว่าอาจารย์
ครับ
อันนี้เป็นลูกศิษย์อาจารย์ไม่ได้นะ
ครับ
อาจารย์พจน์มีข้อเทคนิคอยู่ตรงนี้
ตายแล้วแต่
ทุกคนทำต้องทำได้มากกว่าอาจารย์ทุกคน
ครับ
อันนั้นถึงจะบอกว่าเป็นลูกศิษย์ 100% ละ
ครับ
เพราะว่าอย่างกาเมื่อก่อนเกษตรกล้วยๆเองก็ปลูกแตงเนาะ
ครับ
ปลูกแตงปลูกถั่วปลูกอ้อย
ครับ
อาจารย์เข้ามาสอนปุ๊บพอไปเห็นของอาจารย์ก็บอกว่าของอาจารย์งาม
ครับ
พอตัวเองมาทำปุ๊บงามกว่าของอาจารย์อันนี้คือถูกต้อง
ครับ อ่า
แต่ถ้าทำแล้วเท่ากับอาจารย์หรือน้อยกว่าอาจารย์เมื่อไหร่ปุ๊บยังไม่ถูกต้อง เพราะว่าแต่ละคนที่ทำนาอย่างคุณพิษเขาก็ไม่เคยปลูกมัน
อ๋อ ครับ
พอเขาปลูกมันปุ๊บเขาบอกว่าไปเมื่อก่อนพาไปยกของคุณอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็เง่าละ10 กว่าโลก็สะออนของอาจารย์
ครับ
ปีนี้ยกของเจ้าของเลย
นี่ยิ้มไปละยิ้มแป้นละ
<laughs> ยิ้มกันละอุ้ยของอาจารย์
ก็เลยปลูกมันปีแรก ได้ขนาดนี้โอ้โหมันต้องยกสองโป้งเลย
ตอนนี้ มีแต่บอกว่ายกของอาจารย์หนูจะสู้อาจารย์ได้ไหมนี่เห็นไหม
ครับ
พอมายกของเจ้าของบอกว่าของอาจารย์สู้หนูไม่ได้แล้วเห็นไหมนี่คือหลักง่ายๆ
อ่า ครับ
คือผมบอกว่าถ้าเราใส่ใจทุกขั้นตอนในการทำงาน คุณหนึ่งจ้างเขาไปปุ๊บเนี่ยเขาสตาร์ทเครื่องยนต์ปึ้งเนี่ย
ครับ
คุณหนึ่งเสียตังค์ยัง
เสียแล้ว
ถูกไง
ครับผม
ฉะนั้นเราจะเอาตังค์คืนได้กรณีเดียวเราต้องเห็นผลผลิตแบบนี้
อืม
ถูกไหมเราจะได้ตังค์คืนเนี่ยอย่าลืมว่าตั้ง12 เดือนนะเราปลูกมัน
ผมว่าของคุณพีทในปีหน้าที่ปลูกครั้งที่สองเนี่ยครับ ผมว่าไม่ได้เท่านี้นะครับ
ถูก
เพราะว่ากำลังใจเขาคงมาเกิน
เกิน100ละ
เกินร้อยแล้วตอนนี้
ซื้อ M100 ให้150อ่ะ
ได้นั่นแหละครับทะลุร้อยไปแล้ว
ตอนนี้อย่าลืมว่าปีเมื่อกี้เนี่ยเขาไม่ได้มีต้นพันธุ์
อ่า
ต้นพันธุ์ผมจำได้ว่ามีให้เขาอยู่ประมาณสัก300ได้ปะไม่แน่ใจ
300 ต้นใช่
ซื้อมาให้เขาอ่ะ
ครับ
แล้วเขาต้องตัดถึง
เอามีดอิโต้นะผมเห็นแวบๆยังอิโต้ยังอยู่อย่างเงี้ย
5 เออ เออ คือ
เล่มนั้นดำๆแล้วก็ไม่ค่อยคมนะเนี่ยยัง
เออ เออเออ
แล้วก็
คือเราคิดว่าเขาตัดตั้ง5ท่อน
ครับ
เขายังได้ขนาดนี้
ครับ
ถ้าปลูกมันท่อนเดียวที่อาจารย์บอก
ครับ
เพราะอาจารย์ให้ใช้มันเนี่ยมันจะยาวเท่าไหร่ก็ได้ปกติแล้วอาจารย์ให้ใช้ท่อนล่างท่อนเดียวจบ
ท่อนนี้ท่อนเดียวแล้วอันนั้นที่เหลือทิ้ง
ท่อนนี้ท่อนเดียว ทิ้งไป
แต่คุณพิษใช้1 2 3 4 5
มันมี ไร่หนึ่งต้องมีมันอยู่แค่300ต้นไง
อ๋อสาม
300นิดๆเขาก็เลยต้องปลูกให้เต็ม1,000กว่าต้น
อ่า อ่าก็สี่ต้น
ก็4ท่อน
สี่ท่อนสามสี่12กว่า
เห็นไหม เขาก็ยังได้ขนาดนี้แต่น้ำหนักมันจะไม่เหมือนกันท่อนที่1มันจะหนักที่สุดท่อนที่2ก็หนักตามมาท่อนที่ 3 แต่ว่าเขาก็ยังทำโครงสร้างได้อยู่
อ๋อ เพราะว่าวันนี้เราก็พูด ค้าๆกันไปทั้งเงาแรกเก้าสองเงาสาม
แต่ว่าปีนี้คือให้ใช้ท่อนแรกท่อนเดียว
อ่า
แต่ปีนี้ผมไม่ได้ให้ใช้ท่อนแรกท่อนเดียวผมให้ปลูกมันแบบนี้เลย ปลูกเป็นท่อนอย่างนี้เลย
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
<laughs>
เขาท่อนแรกแต่คือตะกี้เนี่ยก็คือประมาณ25เซนกันแค่นี้
เออ เออประมาณนี้แต่ปีนี้ผมจะให้นี่คือท่อนแรกของเขาเลยนั่น
อันนี้คือต้นพันธุ์ของคุณพีทครับ
แล้วให้ปลูกอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ท่านผู้ชมครับถ้าจะแบกต้นพันธุ์ไปสัก
10ต้น
10ต้นเนี่ยผมก็ยังว่าลำบากนะ
เออ
ปกติแล้วก็ต้นหนึ่งที่เห็นพี่น้องเกษตรกรเท่านี้ครับ
เออหนึ่ง
ใส่กระสอบหนึ่งก็ประมาณ500ต้น
เออ
แต่วันนี้ถ้าเอาไปใส่กระสอบ5ต้นก็คงจะเต็มกระสอบแล้วครับแล้วก็จะแบกไหวกันไหมนะครับอาจารย์โชติจะปลูกให้ดู
<laughs> ที่ ที่ผมจะให้ปลูกอย่างนี้เพราะว่า
ครับ
คือธาตุอาหารที่คงค้างในลำต้นเนี่ยของมันเยอะ พอเราปลูกปุ๊บเราก็เสียบได้ลึกหรอกครับเราก็ได้เสียบได้ประมาณแค่เล็บโป้เดียวนี่แหละ
ครับ
แต่เรามันเสียบมันก็เสียบไม่อยู่เพราะมันสูงเพราะว่าผมให้ตัดเม็ดหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนนี้ผมก็จะให้ตอกหลัก
ครับ น้ำหนักมันเยอะ
แล้วก็ให้เชือกมัดไว้
อ๋อ ครับ
เสร็จแล้วก็อย่าลืมว่าเวลาเราชำมันไว้เนี่ยรากที่ออกรากชุดแรกเนี่ย
งามเยอะดก
ใหญ่ไหมออกมาจะอย่างนี้ไหม
ใหญ่ด้วย ใช่ใช่
คือผมต้องการใช้รากแรกเขา
ครับอืม
หลังจากนั้นพอ5 เดือนแล้วมันเป็นหัวรุ่นนี้แล้วผมถึงจะให้ตัดต้น
ครับ อ๋อค่อยตัดทีหลัง
ครับค่อยตัดทีหลังและ
ผมไม่ได้ว่าเอาตั้งนี้ทั้งปี
ทั้งปีไม่ใช่คือ
อ๋อ
พอตัดต้นเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ครับ
คือตอนแรกเลย5 เดือนเนี่ย
ครับ
เราปลูกมันอย่างนี้ปุ๊บเราจะฉีดยาได้สบายเลย
อ๋อวัตถุประสงค์คืออาจารย์
วัตถุประสงค์คือเราต้องกำจัดหญ้าภายใน 4-5 เดือนเนี่ยให้มันอยู่หมัด
ก็คือปลูกมันมีหญ้า
มึงอยากมียากมีไปเราก็ฉีดไปเลย
อ๋อไม่ต้องไปกลัวโดนใบแล้ว
ไม่ต้องไปกลัวโดนใบเพราะใบมันอยู่นี่
เพราะมันอยู่บนฟ้าแล้วท่วมหัวผมแล้วเนี่ยโอ
<laughs> ตอ้นนี้มัน5 เดือนพอมันหัวเริ่มใหญ่ปุ๊บเราก็ ทำรุ่นให้มันเก็บก็คือฉีดยาฆ่าหญ้าให้เตียนแล้วค่อยมาตัดต้นใหม่
ครับ
เราก็ให้มันแตกกิ่งที่แตกกิ่งก็ดูในคลิปอยู่แล้วว่าเวลาอาจารย์เพิ่มกิ่งเพื่ออะไร
อืม ครับ
เราต้องการเพิ่มกิ่งเพื่อ
เป็นห้องครัวให้กับ
ห้องครัวของพืชของต้นมัน
ของคือเพื่อช่วยสังเคราะห์แสง
เพื่อสังเคราะห์แสงอะไรต่างๆต้นมัน
เพิ่มอาหารให้กับ ต้นมัน
ครับนี่แหละคือลักษณะอย่างนี้คือเราเป็นมันเป็นเทคนิคใหม่
ครับ
เกษตรกรไม่ต้องกลัวเรื่องยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงสารเคมีตกค้างปุ๋ยเคมีตกค้างเพราะในจุลินทรีย์ของพด1ถึงพด15
อืม ครับ
มันมีพด มันมีจุลินทรีย์ที่สามารถกินยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงสารเคมีตกค้างเป็นอาหาร
ครับ
แล้วมันถ่ายมูลมาเป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม
เอามันก็เป็นปุ๋ยที่ครับอาจารย์
ขอบคุณกรมพัฒนาที่ดิน
ฟอสฟอรัสโพแทสเซียม ก็ปุ๋ยตัวกลางแล้วก็ตัวท้ายของความบำรุงหัวเลย
กับ ตัวท้าย ครับแล้วเราต้องทำไงขอบคุณกรมพัฒนาที่ดิน
อ้าวโอ้ นั่นเราต้องขอบคุณแต
เห็นไหม ขอบคุณเลยครับอันนี้แต่
่ ทุกทีเราไม่รู้
ครับ เพราะพวกนี้นี่คือ
อ๋อ ครับ
ฉีดไปเถอะยาฆ่าหญ้าเดี๋ยวมันก็กลายเป็นปุ๋ยเพราะมันมีกลุ่มจุลินทรีย์เราไปจัดการมัน
ครับ ครับ อืมมันอยู่ในพอด15 เนี่ย
มันอยู่พอได้ที่1 ถึง 15เนี่ย
อืม
เออเห็นไหม
เอาใครเคยไปขอไว้แล้วก็อยู่ในกล่องใต้ถุนบ้านงัดเอามาใช้นะพ่อแม่พี่น้อง
อ่า <laughs> เห็นไหมคืออันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าผมขอบคุณเขาเพราะว่า
อ๋อ ครับครับ
คือพอเรามาศึกษามาเรียนรู้แล้วก็เอามาทำปุ๊บเราถึงเห็นภาพไง
ครับ
พอเราเห็นภาพถึงบอกว่าโอ้โหสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ต้องหน่วยงานราชการเนี่ยก็ถือว่าสนับสนุนของกลุ่มอาจารย์พจน์เองเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าจนได้มาเป็นอะไรนะพอดอของอาจารย์พจน์
ครับพอดอ
<laughs> เพราะอาจารย์เอามาทำเป็นวุ้นให้หมดแล้ว
เออ ครับจากเป็นพอดอ 1 ถึง
อ่า
15 เป็น
ก็คือจากของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
ครับเป็นพอดอพรตนะพรต
เป็นปอดพจน์นะ
นะครับ
พรตพจน์ก็คือพระตะ
พระตะนะครับ
เพราะมันกลายเป็นสกูปี้มันกลายเป็นวุ้นหมดแล้ว
ก็ นะ
ไม่งั้นมันไม่สามารถทำมันได้เง่าขนาดนี้
ครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไป
ที่มาของพอดอ
พอดอแล้วก็เป็นอาหารของพืชเรา
เพราะว่าพอ
ไม่เฉพาะตระกูลมันอย่างเดียวใช่ไหมอาจารย์
ทุกอย่างครับที่อยู่ในตระกูลพืช
ครับ
ก็บอกว่าคือ มันมีคลิปหนึ่งที่ผมเอาไปให้เขากลุ่มทุเรียนเนาะ
ครับ
ที่เดี๋ยวคุณน่าจะได้ดูเร็วๆนี้
อ่าของ
คุณนัท
คุณนัทใช่ไหมที่อาจารย์เคยให้ดูให้ผมดูตลอด
ที่อยู่อำเภอแกลง คือเขาใส่ปุ๋ยเข้าไป
ครับ
แล้วก็ฉีดน้ำหมักของอาจารย์เข้าไป
ครับ
ยอดทุเรียนเขาเนี่ยค่อยๆโผล่ มันไม่ได้เร่งนะแต่มันโผล่ออกมาปุ๊บใบมันจะใหญ่เลย
อืม ก็คือเหมือนว่าการเจริญเติบโตต่อเนื่อง
เขาไปเป็น step เขาเป็น step step ไป
อ๋อ ครับ
แล้วใบเขาออกมาหนาตึ๊บ
ครับ
แล้วแมลงไม่มากวนเขาเลยนะ
ครับ
บางนี่แปลงตรงกันข้ามมันใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ
เดี๋ยวอาจารย์ผมขอคลิปนี้เนาะ
เออ
ผมจะ ตัดแล้วเผื่อให้ท่านชมดูว่าคลิปสั้นๆจาก
จ้ะ
คำพูดของชาวสวนเกษตรกรคือคุณนัทเนี่ยที่ใช้
อ่ะ ที่ อ่ะ
ของอาจารย์เนี่ยก็คือน้ำหมักพอดอ
กับ
ทั้ง15แล้วก็เป็นน้ำหมักหลักหมื่นกลายเป็นน้ำหมักหลักหมื่นที่ใช้เขาต่อเนื่องถึง
กับ กับ อ่ะ
ปียังครับที่เขาใช้เนี่ย
เขาใช้มาในปีที่สอง
เข้าปีที่2แล้วอ๋อ
ครับ มะเขือต้นเดียวกินหกครอบครัวไม่หมด
น่ะ โอ้ยอย่างนี้ต้องเห็นเดี๋ยวเกษตรกล้วยจะให้เห็นภาพอาทิตย์เรื่องที่อาจารย์พูดถึงตอนนี้เดี๋ยวตัดไปดูภาพกันสักครู่นะครับผม
<laughs> เออ เออ ครับเออ ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่ถ้าเกษตรกรเปิดใจ
ครับ อืม
ลองไม่ต้องใช้เยอะหรอกครับใช้สักนิดๆหน่อยๆลองฉีดผักสวนครัวอะไรต่างๆนานาก่อน
ครับ
ถ้าดีก็ใช้ต่อกันไป
อาจารย์
คือ
คนเขามองว่าอาจารย์ทำได้ดีได้ใหญ่ได้หรูขนาดนี้
เออ เออ
อาจารย์ทำไมไม่เปิดโรงแรมหรือห้องวิชาการที่มันดูหรูๆและสว่างไสวเงี้ย
เออ
ทำไมมันต้องบรรยากาศขมุกขมัวอย่างนี้อยู่ชายทุ่งชายนาเหลือเกินอย่างเงี้ย
<laughs> คือผมเป็นคนที่อย่างหนึ่งคือ
ครับ
ถ้าให้ผมไปบรรยายในห้องแอร์
ครับ
ผมไม่รับงาน
อ่า
รับแต่รับโดยคือเขาเรียกว่ารับก็รับแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ทำได้นิดนึง
คือรับแบบคือมันพูดแล้วมันไม่เห็นภาพ
อ๋อ
แต่ถ้าผมให้ผมบรรยายอยู่ศาลากลางหมู่บ้าน
เนี่ย
มีต้นมันของชาวบ้านหรือว่าอยู่ป่ามันของชาวบ้านอันนี้มีส่วนลดให้อีกต่างหาก
อันนี้เก็บจากสวนเอามาไว้ตรง
เออ
ห้อง เก็บของห้องเก็บปุ๋ยเกษตรกล้วยๆนะครับก็เอาบรรยากาศก็พอได้เห็น
เออ ก็ คือบางทีบางคนเขาไปอบรมเขาก็ไปโรงแรมเนาะ
ครับ
แต่อาจารย์ก็บอกว่าถ้าจะให้อาจารย์อบรมเกษตรกรก็เข้าแปลงเลย
ครับ
เห็นไหมผมพาเกษตรกล้วยๆไปดูแปลงมันเลยไปบรรยายกันอยู่นั่นไปแปลงแตงไปแปลงถั่วไปแปลงอะไรก็ตาม
ครับ ครับก็คนที่เรียนรู้นี่ต้องพร้อมลุย
ก็ผมบอกว่าถ้าเกษตรกร
ครับ
ไม่พร้อมที่จะทำเอาความรู้ไปทำอะไร
ครับ มือก็กลัวเปื้อนฝุ่น
เออ
หัวก็กลัวแดดร้อน
เออ บางทีได้น้ำหมักไปเอาไปไว้อยู่ข้างเถียงนาเดี๋ยวข้าวก็งามเดี๋ยวอันนี้ก็งาม
อ่า อ่า
ตอนนี้ผมเอาปุ๋ยไปให้เกษตรกล้วยๆใช้อยู่ที่ลำปางเนาะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้ข้าวขึ้นมาชาวบ้านเขากำลังเริ่มจะงงกันแล้ว
โอ้งามจริงครับ
เออ
ไม่กี่วันนะ2 สัปดาห์ผ่านมาแตกต่างความแตกต่างเห็นเขียวขจีนะครับตอนนี้
เออเออ เออ เออ ท่านแต่ว่าก็ขอบคุณท่านนายกนะ
ครับ
ว่าท่านนายกท่านให้ความสนใจเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์เชิงปฏิบัติการเคมี
ครับ
ท่านก็ให้ความสนใจเพราะว่าผมบอกว่าที่บ้านอะไรนะบ้านแม่
ครับ แม่ปะ
บ้านแม่ปะเนี่ย
แม่ปะดอย
ในอนาคตบ้านแม่ปะดอยเนี่ยคือจะเป็นส่วนหนึ่ง ของการทำอินทรีย์เชิงปฏิบัติการเคมีของเรา
อ๋อ
คือให้เกษตรกรหมุนเวียนกันมาศึกษาเรียนรู้เราจะทำแปลงเรียนรู้ให้ตรงนั้น
อืมครับ
มียายคนหนึ่งเข้ามาถามอาจารย์ตอนที่เอาปุ๋ยไปลงให้ ข้าวเขางามมากเลยปีที่แล้ว
ครับ
พอออกรวงปุ๊บมันเป็นดอกขาวทั้งแปลงเลย ได้ข้าวอยู่ประมาณถ้าได้กินน่ะไม่น่าจะเกิน3 กระสอบนา3 ไร่
โอ้มันไม่ได้เนี่ยอาจารย์
ก็โอ้พอมันเป็นดอกขาวขึ้นมาเขาเรียกดอกขานะ
ครับ ครับ
ข้าวมันไม่มีน้ำหนัก
อ๋อ
มันได้หลายกระสอบแต่มันสีออกมามันน่าจะได้ข้าวสารน่ะ
อืม
ประมาณสัก 3-4 กระสอบนั่นแหละ
โอ้ มันไม่ได้ผลผลิตใช่ไหมครับ
มันได้ผลผลิตแต่มันไม่เต็มในตัวเนื่องจากว่าเขาไปใส่ปุ๋ยเคมี
อ๋อ อืม
ตอนที่อายุข้าวได้เกิน60 วัน
ครับ
ผมบอกว่าวันนี้ผมไปวันนั้นผมก็บอกท่านนายกเนาะท่านนายกอะไรนะ
ณรงค์
ขอเอ่ยนามหน่อยท่าน
อินตพันธ์
ท่านนายกณรงค์เนาะบอกว่าคือปุ๋ยที่ใส่กับข้าวเนี่ย45-60 วันทำให้มันจบ
ครับ
ที่เหลือฮอร์โมนอย่างเดียว
อ๋อ
คุณจะเอาเม็ดข้าวเท่านี้ก็ยังได้เลย
อ่า
เนี่ยผมเพิ่งบอกท่านว่าเอาปีนี้มันมีแปลงทดลองแล้วเนี่ย
ครับ
เริ่มลุยแล้วเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันว่ามันออกมายังไง
ตอนนี้ก็มีการสั่งจองกันเอาไปก่อนแล้วมาจ่ายทีหลัง
เออ เออ
เพราะว่าถ้าไม่รีบเอาไปบ้านผมน้ำท่วมมันพัดปุ๋ยไปแน่ๆเพราะว่าเอาไปก่อนแล้วค่อยมาจ่าย ที่ขนย้าย
ก็ธรรมดาเนาะก็คือว่าเอาถ้าเกษตรกรตรงนั้นเข้าใจและเรียนรู้ตอนนี้อย่าลืมว่าตรงนั้นเขาปลูกส้ม
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วตอนนี้ส้มมันกินอาหารไม่ได้
ครับ
เพราะว่า ต้นมันเริ่มแก่น
เมืองแพร่หรือว่าเชียงใหม่นะอาจารย์เคยเล่าผมฟัง
เออนั่นแหละ
ใช่ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าคืออย่างที่ผมบอกว่าถ้าไม่เอาตระกูลแร่ที่ผมพูดเมื่อกี้แล้วก็จุลินทรีย์เข้าไป ดินมันแน่นแล้วโอกาสที่ดินมันจะฟูเนี่ยเป็นไปได้ไหม
ครับ
แปลงมันที่ของสวนคุณพิษที่เอามาเนี่ยตอนที่เขาไถเนี่ย
ครับ
ตอนที่เราทำใหม่ๆดินโคตรแข็งเลยนะ
ครับมันเป็นเหมือนดินเหนียวปนทรายใช่ไหม
ดินเป็นทรายแล้วก็เป็นดานๆ
ครับ ครับ
พอเจอปุ๋ยอินทรีย์อาจารย์เข้าไปปุ๊บดินมันฟูเหมือนเราเดินในฟูกเห็นไหม
ครับนุ่มๆจริงๆครับ
ที่วันนั้นที่เราไปเดินเหมือนในฟูก
ครับ
ถ้าไม่ทำแบบนี้ปุ๊บหัวมันจะได้อย่างนี้ไหมคุณ
ครับ
มันเป็นไปได้ไหม
ไม่ได้
อืม
เพราะค่าดินส่วนเนี้ยส่วนชลบุรีทางตะวันออกนะมันจะเป็นอย่างนั้นเลยแข็ง
เออ เออ ครับ ครับตอนนี้ มันจะหัวใหญ่ขนาดนี้ได้ถ้าดินมันไม่ฟูไม่นุ่มไม่มีธาตุอาหารไม่มีอะไรอ่ะ
ครับ
มันจะกินอะไรเพราะเขาทำมันมาก่อนคุณพิษจะไปเช่าเขาเนี่ย
โอ้
เขาทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นพ่อและพ่อแล้ว
มันหลายสิบสิบปีแล้วหลายสิบสิบปี
เออแล้วปีนี้พอคุณพิษไปอยู่ปุ๊บ เขางงกัน
ครับ
ตึม เออเห็นไหมตอนนี้ทางเจ้าของไร่เขาก็เริ่มมา อยากจะใช้เหมือนกันละ
ครับผม
วันนี้ผมก็ไปคุยให้แล้วว่าโอเคใช้เหมือนกันทำเหมือนกันนะจะปลูกแบบไหนก็ช่าง
ครับ
ขอให้ผลผลิตมันเพิ่ม
ครับ
เออมันไม่ได้บอกว่าปลูกตัดแค่นี้เสียบได้ไหมอาจารย์ก็ได้หมดแหละแต่ว่าตอนนี้เราแก้ปัญหาไม่ได้คือปัญหาเรื่องหญ้าผมก็เลยจะให้ปลูกมัน1
ครับ อืม
เม็ด ทำเป็นมันท่อนแรกไว้
ครับ
พอมันได้ออกลูกออกรากออกอะไรเป็นหัวเป็นอะไรแล้วเราค่อยไปบำรุงแล้วก็เราค่อยตัด
ครับ
แล้วเขาจะว่าอาจารย์บ้าอยู่เปล่า
ครับก็สุดยอดจริงๆเลย พูดถึงว่าต้นพันธุ์ขนาดนี้นะครับขนาดนี้ท่านผู้ชมดูครับมันก็สุดยอดแล้วแต่ถ้าปลูกทั้งท่อนเนี้ย
เออเออ เออเออ เออ
มันก็สุดยอดจริงหาดูที่ไหนไม่ได้
ได้นอกจากเกษตรกล้วยๆ
ครับในช่องเกษตรกล้วยๆเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะ
อ่า
เกาะติดสถานการณ์หิ้วแขนอาจารย์ว่าปลูกวันไหนเดี๋ยวเกษตรกล้วยจะถ่ายท่านผู้ชมดูแต่ถ้ามีผู้ชมทางบ้านอยากมาเห็นละอาจารย์
อ่า ครับ มาได้เลยครับ
เดี๋ยวหาว่าผมตัดต่อเอาไว้นั้นมาตัดต่อมาดูของจริง
เออ ครับก็วันปลูกเนี่ยผมน่าจะปลูกวันที่เท่าไหร่วันอาทิตย์อ่ะ
อาทิตย์
ที่อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าก็คือปลายเดือนของเดือนนี้เดือนแล้ว
28ค่ะ
28
ประมาณ 28นะเออ
ใช่ไหมสาวแจ้เนาะ28 เนาะ
ครับวันนี้ที่เท่าไหร่วันนี้
วันนี้ 20ค่ะ
ที่ ยี่ เออ20พรุ่งนี้21โอเค 28ใครอยากมาดูว่าเทคนิคการปลูกอย่างนี้ในเขตชลบุรีเนาะ
ครับ ครับชลบุรี
ชลบุรีชลบุรีวัดพัทยาเนี่ยก็แวะเข้ามาเยี่ยมได้
พิกัด ครับก็บอกพิกัดแล้วกันนะครับเป็น
พิกัด
หมู่บ้านมาบบอนหมู่3ตำบลหนองปลาไหลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
วันที่ 28มาเจอกันได้
ถ้า เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้โทรมาก่อนเนาะเผื่อมีคาดเคลื่อนมีการเลื่อนการอะไรเนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนแปลงก็โทรไปถามก่อน
ครับ ครับ เรื่องจาก ฝนตกช่วงนี้
ครับผม 0634528941เอาโทรหาเกษตรกล้วยๆก่อนก็ได้
ก็ไม่เป็นไร ครับ ครับครับก็เข้ามาวันนั้นกะใครอยากรู้เทคนิคอะไรต่างๆก็มานั่งคุยกัน
ได้เจออาจารย์ด้วยนะที่สำคัญ
ได้เจออาจารย์ ได้เจออาจารย์แล้วก็จะได้คุยเรื่องว่าน้ำหมักของอาจารย์ใช้ยังไงปุ๋ยใช้ยังไงอะไรต่างๆ
อาจารย์ถ้าเขามาไกลสมมติเขามาตั้งชลบุรีมาจากระยองมาจากอะไรอาจารย์มีอะไรเป็นของสมนา
ครับ อืม ของแจกมีของแจกมีของแจกมี
มีของสมนาคุณ
คุณมีของแจกให้ไปทดลองใช้
เอามาเอาความรู้ได้ของฟรีด้วยเหรออาจารย์
ได้ของฟรีด้วยโอเควันนั้นมีของฟรีให้ด้วย
ไม่ อ่ะ
ก็จะอาจจะมีน้ำหมักให้
อ่า
แต่ตัวปุ๋ยนี่คง ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
อาจจะทำกระสอบเล็กคงยังไม่ทันครับคือในอนาคตข้างหน้า
ครับผม
มีนี่ของแจก
โอ้โหมาแล้วเจ้าของน้ำหมักหลักหมื่นมาแล้ว
น้ำหมักหลักหมื่นมาแล้วนี่ของแจกก็จะประมาณนี้ถ้าใครมานะ เอาไปทดลองใช้ให้ไปทดลองใช้กัน
ครับ
ส่วนว่าในอนาคตถ้ามีการเปิดในการว่าปลูกมันหรือว่าทำอะไรต่างๆอาจารย์ก็จะทำปุ๋ยกระสอบเล็กๆไว้แจกประมาณสักกระสอบละ5 โล
ครับ
ถ้าใหญ่กว่านั้นไปกลัวแบกกลับบ้านไม่ไหว
ไว้ใส่พริกมะเขือผักสวนครัวรั้วกินได้ใน
ประมาณเหลือกินได้ประมาณนั้นครับแต่น้ำหมักนี่เดี๋ยวในอนาคตก็จะทำเป็นแพ็กเกจเล็กๆไว้สำหรับพวกมาเยี่ยมเยือน
กระถาง ครับ
แล้วก็มีของติดไม้ติดมือไปให้ทุกคน
ครับ
อยากให้ทดลองใช้ดู
ครับ
คือ กว่าเราจะไปซื้อของเขาครบในไร่เนี่ย
ครับ
เราหมดเงินเป็นหมื่น
ครับ
ของอาจารย์พจน์ให้ขวดละ
220 บาท
โอ้
ลิตร 1,000 ซีซีนะครับ
ครับสี่
สร้างเงินได้หลัก
เดี๋ยวต้องใครมาทางเกษตรกล้วยๆเดี๋ยว
ก็อย่างที่บอกว่าถ้ามีความเชื่อมั่นแล้วก็มาดูไม่ได้ดูมันอย่างเดียวนะ
ครับ
ยังได้ดูแตง
อ่า
ได้ดูถั่ว
ครับ
ได้ดูหลายๆอย่างด้วย
เพราะว่าจะอยู่ใกล้ๆกันทั้งสองแปลงนี้เลย
ครับ ทั้งหลายๆอย่างครับก็เข้ามาดูว่าโอ้เกษตรกล้วยๆที่อาจารย์สั่งให้เนี่ยปลูกแตงเป็นยังไงคนที่ปลูกถั่ว
ครับอยู่
ไอ้ ผัวปลูกถั่วให้ เมียโคตรบ่นน่ะ
อ่า
มาดูที่ว่าพันธุ์นี้มันเป็นพันธุ์อะไร
โอ้ย
เก็บถั่ว 3-4 ชั่วโมง
ไม่เสร็จสักที
ไม่เสร็จสักที
ถั่ว6 แถว
ถั่ว6 แถว
เก็บจะครึ่งวันอยู่แล้ว
เก็บจะครึ่ง
นะครับ
บอกงวดหน้าเลยให้ลดเหลือ
10 แถวแถวเดียวก็พอแล้ว
3 แถว แถวเดียว
เดียวครับ
แจกปุ๋ย
เดี๋ยวมีเสียงกระซิบมาแล้วครับเดี๋ยวว่าจะมีของแจกด้วยนะมีปุ๋ยหมักด้วยนะครับ
ปุ๋ยหมักด้วยแต่ว่าเดี๋ยวดูกระสอบว่าจะแพ็กเกจทันไหม
ก็ถ้าไม่ทันก็เอาถุงหิ้วมาจากบ้านนะครับเราก็จะตักใส่ถุงหิ้วไปนะครับไม่มีถุงไม่มีแพ็กเกจก็ไม่ได้ก็คงจะอดนะครับเพราะว่านี้เราก็จะเทไปแล้วไม่มีแพ็กเกจให้พูดกันขำๆครับ
ก็พูดกันขำพูดกันขำ
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณ
ครับ
FC ที่รับชมเกษตรกล้วยๆเนาะครับดู
ครับ
เราก็จะให้ความรู้อยู่เรื่อยๆกับทางเกษตรกล้วยๆและอาจารย์พจน์เองก็มีอะไรถามมาอาจารย์ก็พยายามตอบแล้วก็ให้ความรู้เกษตรกรเพราะ
ครับ
อาจารย์เคยพูดเสมอว่ามันต้องเรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับ
คือกรมพัฒนาที่ดินเขายังเป็นหน่วยงานราชการที่เอาของอาจารย์มาให้อาจารย์
ครับ
อาจารย์ก็มาทำเสร็จแล้วก็อันนี้ก็พูดตรงๆนะว่าขอขอบคุณมากๆ
ครับ
ครับว่าสิ่งที่กรมเขาให้มาครับก็จริงๆแล้วเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกรมพัฒนาที่ดินคือเราเป็นหมอดินด้วยครับที่กรมพัฒนาที่ดินเขาแต่ง
อาจารย์เกริ่นเลยครับว่าก็อาจารย์ได้ทำอะไรนะแปลง
คือเราทำแปลงทดลองก็คือวันที่5
ระดับประเทศอ่ะนะ
ธันวาเนี่ยมันเป็นงานดินโลก
ครับ
อาจารย์ก็ได้ไปปลูกมันที่ศูนย์ดินนะศูนย์อนุรักษ์ดินและน้ำโลกของกรมพัฒนาที่ดินที่อยู่ปากช่อง ตอนนี้มันกำลังสวยเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ก็เข้าไปละ
ครับ อ่าฮะ
ก็จะเข้าไปแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยแล้วก็จะให้สั่งตัดต้น เพื่อให้ต้นมันแตกขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ
แต่พอแตกต้นขึ้นมาใหม่ปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บอาจารย์ก็จะเร่งทุกอย่างเข้ากระบวนการเหมือนตรงนี้แหละครับไอ้ที่ว่าอาจารย์ปลูกขึ้นมาแล้วต้องตัดต้นดังนี้อันนี้มันเป็นเทคนิคในการทำให้มันหัวใหญ่
ครับ ครับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่อยู่ในโซนภาคอีสานหรือว่าภาคกลางนะครับใกล้กับปากช่องนะจากกรุงเทพไปแค่ชั่วโมงเดียวนะครับ
ครับ
ก็ไปดู
วันที่5 ธันวา
ไปดูที่แปลง
สาธิตของกรมพัฒนาที่ดิน
สาธิตของอาจารย์ ครับวันที่5
ที่อาจารย์เข้าไปดูงานตรงนั้นวันที่ไถเนี่ยโอ้โหไถโคตรยากเลยดินโคตรแข็ง
ครับ
พอไปปลูกเสร็จปุ๊บ วันนั้นได้เข้าไปพอดีท่านไปหาท่านผอ.วินัยเนาะ
ครับ
แล้วก็คุณพิษเข้าไปด้วยโอ้โหเดินเข้าไปเนี่ยโอ้ยังกระเดินในฟูกเลย
อ่า
ดินแข็งๆวันปลูกเนี่ยโคตรแข็งเลย
เหลือเศษๆใช่ไหมครับอาจารย์
<laughs> เอาเกษตรกล้วยๆเข้าไปเนี่ย
ไปครับไป
ดินแข็งนะ
จำได้ผมปลูกไว้ต้นหนึ่งครับ
เพราะแล้วดินโคตรแข็ง
แข็งโอ้โห
พอไปรอบนี้โอ้โหโคตรนุ่มเลย
ครับ
เพราะว่ายิบซ้ำก็ดีฮิวมัสก็ดีแล้วก็สารปรับปรุงดินต่างๆที่อาจารย์ใส่เข้าไปมันไปช่วยทำให้ดินฟู
ครับ
มันจะเหมือนแพมเพิร์สเด็กเราอะ
ครับ
แล้วมันอุ้มน้ำได้เยอะ
ครับ
มันอุ้มน้ำได้เยอะพืชก็กินน้ำได้เยอะกินปุ๋ยได้เยอะมันก็เลยหัวใหญ่
ครับ
เรามีเวลาแค่5 เดือนกว่าๆผมสั่งตัดต้นแล้วผมจะเริ่มอัดปุ๋ยเพราะว่าวันที่5
ครับผม ครับ
ธันวามันเป็นวันดินโลก
ครับ
รู้สึกว่าในเขตเอเชียของเรานี่90 กว่าประเทศนี้ตอบรับมาหมดแล้วก็ต่างประเทศเขาก็จะมาด้วย
ครับ ครับ
วันนั้นงานใหญ่ครับวันนั้นงานใหญ่เดี๋ยวไปเจออาจารย์ที่นั่นเลยตัวเป็นๆเลย
ของแท้วันนั้นนะครับที่ปากช่อง
ของแท้ แต่ว่ามันมีเวลาแค่5 เดือนแต่เรายังไม่ได้กู้มันให้ดูนะ เราก็จะไปเก็บมันอยู่ประมาณเดือนสักเดือนพฤษภาปีหน้า
อ๋อ ครับ
ตอนนี้เราก็อาจจะให้ดูโครงสร้างต้นโครงสร้างใบแล้วก็อาจจะขุดหัวให้ดูมั่ง
ครับครับ
ประมาณนั้น แต่ว่าพอพุ่นประมาณพฤษภาหรือมิถุนาปี 68ตรงนั้นเราก็จะไปกู้มาผมคิดว่าหัวน่าจะใหญ่กว่านี้เยอะ
ครับ อ่า
ตอนนี้พอดอของเขาเอง
ครับ
เอาเจ้าของพอดอได้ใช้พอดอแล้ว
อ่า
<laughs> กรมพัฒนาที่ดินเขาได้ใช้ของเขาเต็มๆแล้วตอนนี้
ทั้ง15ตัวพอดอ
แต่ว่าเขาใช้ในรูปของ นาโน
ครับผม
ก็คือในรูปของสกูปี้แล้วเขาไม่ได้ใช้พอดอที่เขาหมักเป็นถังคือเขาหมักไว้เยอะมากตรงนั้น
อืม ครับ ครับ
แต่ว่าผมก็บอกว่าผมไม่ใช้นะ เพราะว่าผมใช้ในระบบของที่มันเป็นวุ้นทั้งหมด
ครับก็ใช้สูตรของอาจารย์พจน์
คือสูตรของผมเลยครับก็คือนักวิชาการหลายท่านก็เข้าไปเยี่ยมชมอาจารย์หลายๆท่านก็เข้าไปเยี่ยมชมก็เชิญเกษตรกรครับว่าวันที่5
ครับผม ครับ
ธันวาวันโลก5 ถึง 11 ธันวาอาจารย์จะอยู่นั่นประมาณ5 วันเลย
อ่า
5 ถึง 11กี่วัน7 วัน
7 วันอาทิตย์หนึ่ง
อาจารย์จะบรรยายเช้าบ่ายเช้าบ่าย
ครับ
ก็คือตอนเช้าประมาณสักชั่วโมงกว่าๆตอนบ่ายอีกชั่วโมงกว่าๆอาจารย์จะอยู่ที่เต็นท์ ลานมันเลย
ครับผมก็จะเกษตรก็จะไปอัปเดตนะสำหรับบ้านผู้ใดบ้านอยู่ไกลครับก็
ก็เข้าไปตรวจ ครับ ครับ
ดูช่องเกษตรกล้วยๆแต่ว่าถ้าผู้ใดอยู่ใกล้
ครับ ใกล้ๆ
อยากให้ไปดู
ครับ
นะครับ
ว่าตอนนี้ คนที่เข้าไปชมไปดู
ครับ
เห็นตอบในไลน์มาเกษตรกล้วยๆก็เยอะ
ครับครับ
ใน คอมเมนต์ก็เยอะเพราะว่าวันนั้นที่เราคุยกับท่านผอ.นะ
ครับ ครับ
มันเราก็เริ่มสวยละแล้วก็มีส่งอัปเดตให้อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
ครับวันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อน
ครับ
มีอะไรก็ค่อยโทรเข้ามาแล้วก็สอบถามรายละเอียด
ครับ
ต่างๆนานาวันนี้ขอสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะพาไปปลูกมัน มันธรรมดาเดี๋ยวมาดู
ต้นมะละกอ
ว่า มันต้นมะละกอเนี่ยเฮ้ยดูดิโอ้โห เอาเจอกันครับ
อ่า